สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ Channel M&N Ford ค่ะ เช่นเคยค่ะ มาพบกับนัตตี้นัตตี้ก็พามาชมรีวิวรถ Ford แต่งเท่ๆ ไม่ว่าจะรุ่นไหนแต่งเท่ได้ทุกคันเลยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้จะเป็นในรุ่น XLS ค่ะ ราคาขายจะอยู่ที่ 889,000 บาท เป็นกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ตัวเริ่มต้นที่ราคา 800,000 กว่าบาทไม่ข้าม 900,000 เลย และนัตตี้ยังมีโปรโมชั่นดีๆ มาให้ลูกค้า M&N Ford อีกด้วยค่ะ ฟรีชุดแต่งให้รอบคันแบบเจ้าคันนี้เลย ชุดแต่งดีมีคุณภาพและโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ต้องนัตตี้ M&N Ford นะคะ ไม่รอช้านัตตี้พามาดูชุดแต่งของเจ้าคันนี้กัน ถูกใจลูกค้าท่านใดเตรียมแคปหน้าจอรีวิวแล้วทักไลน์หานัตตี้ได้เลยนะคะ ทางด้านหน้าที่เห็นเลยจะเป็นชุดแต่งหน้า Raptor ที่แปลงหน้า Raptor เลย ตัวชุดแปลงหน้า Raptor เนี่ยจะเปลี่ยนใหม่เป็นกระจังหน้า กันชนหน้าและคิ้วล้อนะคะ ในแบบของ Raptor ตัวกระจังหน้าเนี่ยมาพร้อมกับฟอนต์ฟอร์ดสีดำด้าน ขนาดใหญ่ดุดันแบบนี้เลยตะแกรงรังผึ้งค่ะ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ดีด้วย และยังมีค่ะไฟ LED ให้อีก 3 จุดเลย คันนี้ไฟจะเป็นสีส้มนะคะ ออกเหลืองเนาะ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งที่เป็นสีขาวลูกค้าเลือกได้เลยชอบสีไหน กันชนทางด้านหน้าค่ะ เอาไปทำสีนะคะ ให้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ส่วนชายล่างเป็นสีดำด้าน ชายแข้งทางด้านใต้จะเป็นสีบรอนซ์เงิน ก็จะเหมือนกับรุ่นพี่ Raptor ของเราเลยค่ะ ที่จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะ แต่ถ้าลูกค้าไม่อยากได้สีบรอนซ์เงิน อยากให้มันเป็นแบบดำด้านแบบกลบกันไปเลยแล้วตัดกันนะเข้ากันกับกระจังหน้าเนี่ยนัตตี้ก็ทำให้ได้เลยนะคะ อยากได้ดำด้านดำเงา หรือว่าสีบรอนซ์เงินแบบนี้บอกนัตตี้ได้เลยค่ะ รุ่น XLS เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตร แรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ 170 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติของเขานะคะเป็น 6 สปีด ไฟหน้าของรุ่นนี้เป็นไฟหน้า LED สีขาวมาพร้อมกับตัวไฟ C-Clamp ค่ะ LED สีขาว สวยๆ มาให้แบบนี้เลยและนัตตี้ก็ใส่เป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ด้วยค่ะ เรามาดูทางด้านข้างกัน คิ้วล้อที่นัตตี้บอกนะว่าเป็นชุดของชุดแปลงหน้า Raptor ค่ะ คิ้วล้อในแบบของ Raptor สีดำด้านแบบนี้เลย การติดตั้งงานนะ จะถอดคิ้วล้อเดิมออก แต่มันจะยังมีหมุดอยู่นะคะ เราก็จะเอาตัวคิ้วล้อ Raptor เนี่ยติดยึดเข้าไปกับหมุดอันนี้ไม่หลุดง่าย แน่นหนาแน่นอนค่ะ การติดตั้งนะติดตั้งด้วยน้ำยา primer ค่ะ ติด 3M ให้อีกด้วยและเก็บขอบค่ะ ด้วยยางนะคะ ให้อย่างเรียบร้อยเลย ตัวนี้ก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวคิ้วล้อด้วยกันไม่ให้น้ำอะค่ะ เข้าในส่วนของตัวชิ้นงาน คันนี้ช่วงล่างทางด้านหน้าและทางด้านท้ายลูกค้าขอเป็นแบบเดิมๆค่ะ ไม่ยกสูง แต่เพิ่มความออฟโรดให้ค่ะ เปลี่ยนล้อแม็กยางขอบ 20 นะคะ ลายล้อแม็กจะมาเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย ออฟเซ็ตจะลบอยู่ที่ 5 รัดเข้ากันกับยางค่ะ 275 55 R 20 ยางจะเป็นยาง all terrain นะคะ วิ่งได้ทุกสภาพถนนเลย ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลุยค่ะ แก้มทางด้านข้างจะมีช่องมาให้ด้วยตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ดีด้วยค่ะ รุ่น XLS ค่ะกระจกมองข้าง จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยขนาดใหญ่เลยมาพร้อมกับระบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวขนาดใหญ่ที่เห็นเด่นชัดแบบนี้เลยค่ะฟิล์มกรองแสงเซรามิกรอบคันนัตตี้ติดตั้งให้คันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นบานหน้า60รอบคัน80ถ้ามองจากทางด้านนอกมืดมากนะคะดำมากเลยแต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะเวลาที่ลูกค้าขับรถนั่งจากทางด้านในค่ะฟิล์มกรองแสงเซรามิกเขาจะมีความที่ใสเคลียร์สบายตามากๆค่ะเรามองจากทางด้านในนะคะ เบาะหนังเปลี่ยนให้ด้วยค่ะเดี๋ยวนัตตี้จะพาชมฝั่งคนขับให้ด้วยอีกทีหนึ่งนะคะแต่อันนี้เราดูฝั่งผู้โดยสารก่อนเนาะเปลี่ยนให้หมดเลย คิ้วกันศาสตร์ใส่ให้ด้วยค่ะราวหลังคาสีดำด้านค่ะตัวนี้ติดตั้งเพื่อเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถเท่านั้นนะคะลูกค้าไม่สามารถที่จะไปยืนโหนได้นะเบ้ารองมือเปิดค่ะ ใส่ให้ด้วยช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนเวลาลูกค้าคล้องมือเปิดประตูนะคะก็จะไม่ไปโดนในส่วนของตัวสีของตัวรถนั่นเองบันไดทางด้านข้างของรุ่น XLS เป็นสีดำด้านมาทั้งชิ้นให้แบบนี้ติดตั้งจากโรงงานค่ะรับน้ำหนักได้ดีพื้นสัมผัสเขาจะเป็นแบบกันลื่นมาให้ด้วยเลยนะคะ เรามาดูทางด้านท้ายกันค่ะ ติดสติกเกอร์คำว่า Raptor แบบนี้เลยแต่ลายสติกเกอร์นัตตี้มีให้เลือกหลายลายลูกค้าเลือกได้เลยนะชอบเป็นแบบไหนหรือว่าอยากได้ลายที่แบบว่าไม่ซ้ำใครอันนี้บอกนัตตี้ได้เลยค่ะให้นัตตี้ออกแบบให้นะคะนัตตี้ก็จะให้ทางร้านออกแบบให้หรือว่าลูกค้าออกแบบส่งมาให้ก็ได้ค่ะ บันไดทางด้านข้างตัวนี้ช่วยให้ลูกค้าขึ้นจัดเก็บสัมภาระจากทางด้านข้างของตัวรถได้อย่างสะดวกสบายเมื่อก่อนนะตัวโฉมก่อนที่ไม่มีบันไดทางด้านข้างเวลาลูกค้าจะขึ้น ไปบนกระบะถ้าเราเปิดฝากระบะอยู่อะค่ะเปิดฝากระบะท้ายอยู่ลูกค้าอาจจะต้องเหยียบตัวยางล้อรถเนี่ยค่ะขึ้นไปเนาะทีนี้เราก็มีบันไดทางด้านข้างมาให้แล้วมีให้ทั้งสองฝั่งเลยไฟเลี้ยวคันนี้เดิมๆมาจากโรงงานค่ะขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ไฟท้าย Full LED สวยๆบอกนัตตี้ได้เลยเปลี่ยนให้ได้ค่ะติดตั้งเป็นครอบไฟท้ายสีดำด้านให้ด้วย ครอบฝาปิดกระบะท้ายแบบเว้าโลโก้ตัวงานมาเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะพร้อมกับฟอนต์ฟอร์ดสีดำเงาเว้าโลโก้เพื่อให้ลูกค้าใช้งานในส่วนของตัวกล้องมองหลังหรือกล้องถอยหลังค่ะที่จะไปขึ้นหน้าจอโซนกลางของตัวรถเดี๋ยวนัตตี้พาไปชมทางด้านในอีกทีนึงนะคะว่าหน้าจอเขาใหญ่ขนาดไหนและเห็นเด่นชัดนะคะยังไงเนาะมีไฟเบรกดวงที่3ให้ด้วยที่ฝาปิดกระบะท้ายกันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถมีมาให้จากโรงงานด้วยเลยค่ะเดี๋ยวเราไปชมทางด้านใน ตัวรถกันต่อ คันนี้นัตตี้เปลี่ยนเบาะหนังให้นะเดิมๆค่ะเบาะจะเป็นเบาะผ้ามาจากโรงงานนัตตี้เปลี่ยนเบาะหนังให้ลูกค้าเลือกสีเบาะหนังได้นะคะอยากได้เป็นแบบไหนอย่างเช่นคันนี้ค่ะลูกค้าเลือกมาเป็นสีดำแล้วก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับเบาะด้วยได้สีแดงเลยค่ะ เราไปดูหน้าปัดแสดงผลกัน จะเป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลมาให้เลย ตัวนี้จะแสดงผลการใช้งานตัวรถของเรานะคะ และหน้าจอโซนกลางที่นัตตี้บอกว่าเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังค่ะ ภาพจะมาขึ้นที่หน้าจอตัวนี้ หน้าจอขนาดใหญ่ 10 นิ้วเห็นชัดนะคะ แน่นอนเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ค่ะ ทางด้านข้างนะคะ เวลาเราเปิดประตูเนาะ และจะก้าวขึ้นก้าวลงรถนัตตี้ติด scuff plate ให้ด้วยค่ะ เพื่อช่วยในเรื่องของการกันรอยค่ะ เวลาลูกค้าก้าวขึ้นก้าวลงรถค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชุดแต่งนะคะ ของเจ้าคันนี้อาจจะดูไม่เยอะ แต่บอกเลยค่ะว่ารอบๆคันเนี่ยหล่อแล้วก็เท่อย่างลงตัวมากๆเลย และที่นัตตี้บอกค่ะ แคมเปญโปรโมชั่นดีๆนะคะนัตตี้จัดให้ลูกค้า M&N Ford ขอแค่ให้ทักมาคุยกันนะคะ อย่าเพิ่งจองรถกับใคร ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้จองรถออนไลน์ซื้อรถออนไลน์กับนัตตี้ปลอดภัย 100% แน่นอนฝากอีก 2 ช่องทางของนัตตี้นะคะ จะเป็น Page Facebook M&N Ford และ TikTok M&N Ford ไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ